ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่าน ที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจ กับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้ เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ พระเยซูทรงจ่ายราคาของบาปแทนเรา ขณะที่เราเข้าสู่การใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายที่สุด ปล่อยวางเรื่องราวต่างๆในวันนี้ลง และผ่อนความตึงเครียดในร่างกายให้คลายลง มาเถิด มาในแบบที่คุณเป็น เข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า นี่คือสถานที่แห่งการสงบนิ่ง ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า ให้พระองค์ทรงเติมเต็มคุณด้วยการทรงสถิตอันอัศจรรย์ และความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ พระบิดา เราเข้ามาหาพระองค์คืนนี้ ผ่านพระโลหิตของพระบุตรที่รักของพระองค์ ที่ได้ชำระเราจากบาปทั้งสิ้น เราขอบพระคุณสำหรับพระคุณ และการให้อภัยของพระองค์ เปาโลเขียนไว้ในฟิเลโมนบทที่หนึ่ง ข้อที่สิบถึงสิบสอง และข้อสิบเจ็ดถึงสิบแปดดังนี้ ข้าพเจ้าขอร้องท่านเรื่องโอเนซิมัส ลูกของข้าพเจ้า ผู้ซึ่งได้มาเป็นบุตรระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังอยู่ เมื่อก่อนนั้น เขาไม่เป็นประโยชน์ต่อท่าน แต่เดี๋ยวนี้ เขาเป็นประโยชน์ทั้งต่อท่านและข้าพเจ้า ข้าพเจ้าส่งเขาผู้ซึ่งเป็นดังดวงใจของข้าพเจ้ามาอย่างท่าน เพราะฉะนั้น หากท่านถือว่าข้าพเจ้าเป็นเพื่อนร่วมงาน ก็จงรับเขาไว้เหมือนที่รับข้าพเจ้า ถ้าเขาทำผิดต่อท่าน หรือเป็นหนี้อะไรไว้ จงคิดเอาจากข้าพเจ้า การมีอิสรภาพอย่างแท้จริงหมายความว่าอย่างไร นั่นเป็นสิ่งที่คุณเคยได้รับใช่หรือไม่ หรือเป็นบางอย่างที่คุณยังคงโหยหา โอเนซิมัสคือคนรับใช้ที่หนีจากฟิเลโมนผู้เป็นเจ้านาย ในระหว่างหนี เขาอาจจะขโมยเอาอะไรไปด้วย แม้จะหนีออกมาแล้ว แต่โอเนซิมัส ก็ยังไม่ได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริง เขายังไม่ได้พบกับอิสรภาพที่แท้จริง จนกระทั่ง ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง เขาได้เจอกับอัครทูตเปาโลในเรือนจำ และท่านก็บอกข่าวประเสริฐให้โอเนซิมัสกลายเป็นผู้ช่วยคู่ใจ กลายเป็นเพื่อนที่เปาโลรักมาก แต่ปัญหาต่างๆระหว่างโอเนซิมัสกับเจ้านายเก่า ยังคงต้องทำให้ถูกต้อง และเปาโลรู้ว่าต้องทำอย่างไร ท่านเขียนจดหมายถึงฟิเลโมนด้วยคำพูดเหล่านี้ว่า จงรับเขาไว้เหมือนที่รับข้าพเจ้า ถ้าเขาทำผิดต่อท่านหรือเป็นหนี้อะไรไว้ จงคิดเอาจากข้าพเจ้า นั่นคือสิ่งเดียวกันที่พระเยซูได้ทำให้กับเรา เราทุกคนล้วนทำบาปผิด และเรา จะยืนต่อหน้าพระองค์ได้ก็แค่ในฐานะลูกหนี้ก้อนมหาศาล ที่ไม่มีวันชดใช้คืนได้เท่านั้น แม้ว่า เราจะใช้ชีวิตทุกนาทีนับจากนี้ไปอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อพระองค์ก็ตาม ถึงอย่างนั้น ก็ยังไม่พอจะจ่ายหนี้ของเราได้ แต่บัดนี้พระคริสต์ ได้ปลดเราจากหนี้ทุกอย่างแล้ว ลองคิดภาพตัวคุณเอง ได้รับการต้อนรับในการทรงสถิตของพระเจ้าในคืนนี้ เพราะพระเยซูทรงยืนนำหน้าคุณและตรัสว่า จงคิดทุกอย่างเอาจากเรา ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆผ่อนคลายความตึงเครียด การทรงสถิตของพระเจ้าคือ สถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณ ได้รับการเติมเต็มจากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่า จะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเยซูที่รัก ขอบคุณสำหรับการให้อภัยของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเราให้ตกอยู่ในบาป แต่ทรงยืนอยู่แทนที่เราเพื่อช่วยเราให้รอด โปรดช่วยเราให้รับพระคุณของพระองค์ได้โดยไม่รู้สึกอับอายหรือหวาดกลัวด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า โปรดให้เราเห็นบาปใดๆที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจเราในคืนนี้ เพื่อเราจะกลับใจ และสามารถมอบหมดทั้งหัวใจให้กับพระองค์ได้อีกครั้ง เราอยากจะเดินกับพระผู้ช่วยรอดของเราอย่างใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิม โคโลสีบทที่สอง ข้อ สิบสามถึงสิบห้า กล่าวว่า และท่านซึ่งตายแล้วเนื่องด้วยการละเมิดทั้งหลาย และเนื่องด้วยการไม่ได้เข้าสุนัตในเนื้อหนังของพวกท่าน พระเจ้า ทรงทำให้พวกท่านมีชีวิตร่วมกับพระคริสต์ และทรงให้อภัยการละเมิดทั้งหลายของเรา พระองค์ทรงฉีกเอกสารหนี้ที่มีคำสั่งต่างๆ ซึ่งต่อสู้และขัดขวางเรา และทรงขจัดไปเสียโดยตรึงไว้ที่กางเขน พระองค์ทรงปลดพวกภูตผีที่ครอบครอง และพวกภูตผีที่มีอำนาจ พระองค์ทรงประจานพวกมันอย่างเปิดเผย และมีชัยชนะเหนือพวกมันโดยทางกางเขนนั้น ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ ขอบคุณพระองค์ที่ทรงฉีกเอกสารหนี้บาปของเราและปลดปล่อยเรา เป็นอิสระจากมันตลอดไป และขอบคุณพระองค์ที่แม้เรายังคงพบการต่อสู้อยู่ แต่สิ่งนี้ ไม่ได้ทำให้เราขาดคุณสมบัติ ที่จะได้รับพระคุณจากพระองค์ เราเป็นเหมือนนักวิ่งที่บางครั้งก็สะดุดหกล้มบ้าง แต่ยังลุกกลับขึ้นมาอีกครั้งได้เสมอ เพราะเรา มีพระผู้ช่วยรอด ผู้ทรงวิ่งอยู่ข้างเรา อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน